โอเคครับของน้องจีน่าครับเริ่มที่0 ticket ครับ มาได้เลยครับ เท่าไหร่ครับ100มาแล้ว100มา100มาแล้วครับ100มาแล้ว100ครับ มาได้นะครับตอนนี้ เพิ่มได้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่100 ticket ครับ ท่านไหนสนใจมาได้เลยนะครับก็มือได้เลย100ครับตอนนี้มีท่านสนใจไหมครับ100นับ1ครับ อ่ะขายก่อนมีอะไรขายมาขายมาอยากแถมอะไรให้บ้างมาขายกันนิดนึง อยากแถมอะไรแถมวันนี้ขึ้นมาข้างหน้าดีกว่าขึ้นมาข้างหน้าขึ้นมาข้างหน้าหน่อยมาคุยกันหน่อย อ่ะอยากแถมอะไรแถมลองบอกเสนอไปมีอะไรแถม
เทกิค่ะ
มีเชกีนะครับตอนนี้มีอะไรอีกวิดีโอไหมวิดีโอตอนที่เขียนลายเซ็นอะไรอย่างนี้
วิดีโอที่เขียนลายเซ็น
ได้เดี๋ยวด้านหลังน้องจะเขียนเรียงความให้ด้วย นะครับเขียนเรียงความให้ด้วย
ได้โพลารอยด์
โพลารอยด์ด้วยมีโพลารอยด์ให้ด้วยนั่งพูดคุยตอนน้องเขียนได้ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวสำหรับเชกินะครับถ้าถึง300เดี๋ยวแถมให้เชกินะครับแต่อย่างอื่นยังได้ปกตินะครับวิดีโอนะครับเขียนเรียงความด้านหลังได้หมดนะครับตอนนี้อยู่ที่100ครับ เอาไหมครับท่านไหนมาได้เลยนะครับเปิดได้เลย เท่าไหร่ครับ200 200มาแล้ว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  มันไปได้อีก มันไปได้อีกครับ ฝั่งนี้เอาไหมครับพี่ ตอนนี้อยู่ที่200ครับ200 ticket นับหนึ่ง เอาเชกิไหมพี่เชกิต้อง300ใจไปเลย ไป อัดไปเลย250ครับมา250แล้ว250แล้ว250แล้วครับ มามีใครสู้อีกไหมครับสู้ได้นะครับ เดี๋ยวมีแถมตามที่น้องแจ้งเดี๋ยวอีกทีหนึ่งแจ้งอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างนะขออีกทีหนึ่งแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
โพลารอยด์ค่ะ
มีโพลารอยด์ด้วย
คลิปวิดีโอ
คลิปวิดีโอนะครับ นี่เขียนเรื่องความใช่ไหมมีแท่งไฟแท่งไฟ
แท่งไฟ
เขียนลายเซ็นที่แท่งไฟให้ด้วย ใช่ไหมหรือต้องเป็นอะไรหรือที่เขียนไม่รู้เอาแค่เขียนข้อความโทษทีนะครับเขียนข้อความให้ นะครับ บางทีก็เพิ่มเองงงเหมือนกัน เขียนข้อความนะครับ ตอนนี้อยู่ที่250 ticket นะครับ เช็คกี่ไหมพี่ อัดไปเลย300เอาไหมครับ300ได้ไปเลยเชกิตอนนี้300 ticket นับ1
อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ
มีใครสู้ไหมครับ ได้เลยนะครับ300 ticket นะครับนับ2ครับ อยากมาคุยเพิ่มเติม
รู้สิครับโดนอย่างนี้ น้องไม่ต้องเอาเจ็ดมาคุยกับพี่นะ
ไม่ต้องหรอกพี่พี่อยู่ตรงนี้ยังไงก็โดน
เดินมาก่อน
350ครับมา350 350นับ1 350นับ1ครับ ตอนนี้เอาไหมครับพี่350นับ2ครับ มีใครอยากสู้อีกไหมครับ มีไหมสู้ได้นะครับพี่ร้อยเดียวเปลี่ยนมือ มีไหมครับถ้าไม่มี350 ticket นับ3